สวัสดีครับ เอฟ ซี อูลุงระวินครับ หลังจากห่างหายจากคลิปนะครับมันเป็นเพลาหกล้อร้อยสิบแรงนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะไม้นะครับนี่เป็นเพลาร้อยสิบยางงามนะครับน็อตไม้กระทะไม้แล้วก็คัดซีหนาหานะครับ ลูกค้าสิไปใส่กับคู่ตาหาสิบหาแรงนะครับ ตัวนี้ งานเชื่อมงานดามนะครับ ละเอียดมาตรฐานให้เก่านะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งสเปคพิเศษนะครับ ความสูงหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ ด้านหน้าก็ถอดได้นะครับ เพื่อสิไว้บรรทุกอ้อยนะครับ แล้วตัวนี้สิถอดได้นะครับ ทั้งหน้า ด้านข้างก็ถอดได้นะครับ มีเสากลางนะครับ ลูกค้าใส่เสากลางนะครับ ความยาวสามเมตรแปดสิบกับพอดีงามนะครับบ่ยาวเกินไปนะครับสำหรับรถคัสซีหนาหานะครับ ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบหกเซนนะครับ ใส่กับรถใหญ่ครับเห็ดกว้างแน่นะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ส่งอำเภอบ้านฝางนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับผมที่ออกเดินทางมื้ออื่นเช้านะครับ จัดเตรียมรถให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงามแข็งแรงครับ ตัวนี้น้ำหนักบรรทุกอยู่สิบตันนะครับ นี่รับประกันสิบตันนะครับ ความแข็งแรงแน่นอนอยู่แล้วครับ อูลุงระวินนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสนใจก็สอบถามได้นะครับ อูลุงระวินครับผม ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดหรอกพี่น้อง อันนี้ก็งานก็เร่งนะครับ ลงไปก็สิคือคือเก่าก็เลยลงแน่บ่ลงแน่ครับ ลูกค้าก็ว่าคือบ่เห็นลงคลิปบ่แม่นเซาเฮ็ดเลยครับเฮ็ดอยู่คือเก่าครับ ตามคิวตามลำดับนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ได้นัดหมายไว้ก็บ่บ่คลาดเคลื่อนนะครับ ผมเขาก็เฮ็ดไปตามคิวนะครับ ผมก็เฮ็ดงานหลายหน้าครับบ่ได้เฮ็ดงานต่อสาลีอย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับ รีวิวความเคลื่อนไหวให้เบิ่งนะครับ คิวต่อไปก็สิเป็นอำเภอหนองบัวระเวนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นล้อคู่คือกันครับ สเปคสามเมตรห้าสิบนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าครับสามเมตรห้าสิบสีงาม คือสามเมตรแปดสิบบ่นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับ คลิปของอูหลงระวินครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ